แก้มแดงขนตางอนมาก น้องเอลิเซียลูกสาวแม่แพทริเซีย เริ่มอยากคุยจ้อ น่ารักน่าเอ็นดู ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพทริเซีย กู๊ดถึงได้มีรูปร่างเข้าที่หลังคลอดเร็วมาก แม้จะเห็นแพทริเซียควงสามี โน้ตวิเศษ ไปหาของกินอร่อยๆด้วยกัน แต่ทั้งคู่ก็พากันออกกำลังกายด้วย และภาพล่าสุดของแพทริเซีย ที่เจ้าตัวโพสต์ภาพไปออกกำลังกายกับเพื่อน หุ่นคุณแม่เป๊ะมาก และงานนี้บอกเลยว่าคุณแม่มีแรงฮึบแน่นอน เพราะว่ามีกำลังใจดีๆอย่างลูกสาวตัวน้อย น้องเอลิเซีย ที่มาอยู่ให้กำลังใจแม่ไม่ห่าง และภาพน่ารักน่ารักของคุณแม่กับลูกสาว ที่ถ่ายรูปลงสตอรี่อินสตาแกรม น้องเอลิเซียหน้าหวานมากลูก ต่อไปก็คงเห็นลูกสาวมาออกกำลังกายกับแม่แน่ๆ คลอดลูกสาวปุ๊บ ก็ยังมีงานเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเดิม จนทำให้คุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวแพทริเซีย กู๊ดเริ่มลังเลอยากจะรับละครอีกสักเรื่อง ก่อนจะมีลูกคนที่สองต่อ จากก่อนหน้านี้ที่แพลนไว้ว่าจะมีต่อเลย และจะกลับมารับละครอีกครั้งตอนอายุ 30 โดยเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกโชคดีมาก ที่ยังมีงานอยู่แม้จะเป็นคุณแม่แล้ว แถมคุณสามีโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ก็ไม่ห้ามแล้วยังเชียร์สุดๆ ชมสามียอมทุกอย่างเพื่อลูก รับงานรีวิวใน TikTok นางแฮปปี้มากเลยนะ ที่มีลูกค้าติดต่อไป เพราะนางก็ตั้งใจทำ TikTok ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจจ้างรีวิว ก็รับค่ะ บอกว่านี่แหละค่าเทอมลูก ลูกค้าติดต่อตรงกับเขาเองเลยค่ะ นางก็บอกว่าอีกสักพักต้องขึ้นแล้ว ว่าติดต่องานได้ที่ไหน ถามว่าเขาชินกับการไลฟ์ไหม หนูว่าเขาก็ค่อยๆปรับตามยุคสมัยนะ เห็นว่าไลฟ์ขายของแล้ว work เขาก็พยายามจะทำ สู้มาก เขาเปลี่ยนไปเยอะค่ะ เป็นหัวหน้าครอบครัวที่เรายังไม่เห็นภาพเขาว่าจะทำขนาดนั้นเลย คือเขาก็เป็นนักธุรกิจเหมือนเดิมแหละ แต่อาจจะมีช่องทางให้เห็นเขามากขึ้น ยอมทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ เพื่อเมียไม่รู้ แต่เพื่อลูกแน่ๆเลยค่ะ เขาบอกว่าจะมีบัญชีนี้ไว้ให้ลูก เขาตั้งใจทำมากเลยนะ ทำเองตลอดเลย แต่เบื้องหลังเราจะถ่ายให้บ้าง ผันตัวเป็นผู้จัด ชอบนะ ไม่ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลา